เมื่อหน้าฝุ่นกลับมาทำไมหลายๆคนถึงเริ่มไอมีเสมหะ กลิ่นลมหายใจเปลี่ยนน้ำมูกเขียวเหนียวข้น เดี๋ยววันนี้หมอหยกมาเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าฝุ่นน่าจะเกือบเป็นทางการแล้วนะ แต่ว่าสัปดาห์นี้อาจจะดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ หลายๆคนจะสังเกตเห็นว่าพอช่วงที่มีฝุ่นเนี่ย เอ๊ะทำไมดูไอมีเสมหะเยอะผิดปกติ แล้วสักพักนึงก็เริ่มน้ำมูกเขียวเหนียวข้น หรือว่ากลิ่นลมหายใจเปลี่ยนนะครับ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเริ่มกลายไปเป็นไซนัสอักเสบติดเชื้อนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไรก็คือหมออยากให้นึกภาพนะ ตรงจมูกตรงกลางเราเนี่ยคือเหมือนเป็นทางเดินหายใจเข้าไปนะครับ ก็คือเหมือนเป็นช่องแคบๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้สองข้างเนี่ย อันนี้คือเป็นเราเรียกว่าโพรงไซนัส ก็คือเหมือนเป็นลักษณะห้องที่มีประตูเปิดมาตรงกลางนะครับ ในคนที่ปกติทั่วไปเนี่ยประตูเนี้ยมันก็จะเปิดปิดเปิดปิดใช่ไหมครับ โดยที่มีลมหรือว่าอากาศเข้าไปก็จะไหลเวียนได้เพราะประตูมันเปิดนะครับ ไม่ได้ปิดตลอดเวลา ทีนี้คนที่เป็นภูมิแพ้อยู่เดิมเนี่ยไอ้ตรงช่องตรงกลางเนี่ยมันจะมีความบวมมากกว่าปกติ แล้วประตูเนี่ยก็จะแคบกว่าปกติ พอเจอฝุ่นเข้าไป ยิ่งตันหนักกว่าเดิมนะครับ หรือว่าประตูมันจะตีบแคบกว่าเดิม หรือบางคนประตูปิดไปเลย ไม่เปิดเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศหรือว่าสิ่งจากภายนอกมันเข้าไปได้ แต่ว่ามันออกไม่ได้ ซึ่งอากาศเนี่ยมันก็มีการนำพาเชื้อโรคเข้าไปด้วยนะครับ พอมันไปสะสมหรือค้างอยู่นานๆเนี่ย มันก็จะทำให้กลายไปเป็นการติดเชื้อนะครับ หรือว่าเป็นน้ำมูกเหนียวข้นอยู่ข้างในโพรงนั้นนะครับ แล้วมันก็จะไม่ได้ไหลออกมาเหมือนเวลาเราเป็นหวัดนะ แต่ว่าจะลงคอลงไปนะครับ ทำให้มีไอเสมหะนะครับ แต่ว่ากลุ่มพวกนี้ฟังปอดหลอดลมมาปกตินะครับ รวมถึงน้ำมูกเนี่ยก็จะมีลักษณะถ้าออกมาเนี่ยจะเป็นเขียวๆข้นๆเลยนะครับ แล้วอาการแบบนี้ต้องมาหาหมอหรือเปล่า เพราะว่าก็บางคนก็ไม่มีไข้นะครับ แล้วก็ดูไอเรื่อยๆ ไอกลางคืน ไอไม่หาย แต่ก็ดูสบายดี อันนี้หมอแนะนำแบบนี้เบื้องต้นเนี่ยลองล้างจมูกดูก่อน ถ้าออกมาเป็นแบบโหเขียวเหนียวข้นมีกลิ่นเหม็นชัดเจนเนี่ย อันนี้แนะนำว่ามาตรวจดีกว่านะครับ แต่ถ้ายังไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะลองล้างดูก่อนสัก 2-3 วันว่าดีขึ้นไหม ถ้ายังไม่ดีขึ้นหรือมีอาการเช่นไข้ร่วมด้วยไอเสมหะตลอดเวลา หรือว่าทุกครั้งที่ล้างก็เป็นน้ำมูกเหนียวเขียวตลอดเนี่ยไม่หายสักทีนึง อันนี้ควรมาตรวจรักษานะครับ เพราะว่าไม่งั้นอาจจะกลายไปเป็นเรื้อรังระยะยาว หรือว่ากลายไปเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังได้นะครับ โอเค